การขาย ความหมายของการขาย หนึ่ง การขายทำให้เกิดรายได้จากกิจการ สอง การขายทำให้เกิดกำไรเพื่อการเจริญก้าวหน้าทางเศรษฐกิจ สาม การขายเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ และ สี่ การขายเพื่อความเจริญก้าวหน้าทางเศรษฐกิจ การขาย ความหมายของการขาย หนึ่ง การขายเพื่อให้เกิดรายได้จากกิจการ สอง การขายเพื่อกำเนิดกำไรเพื่อสร้างความก้าวหน้าของกิจการ สาม การขายเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ สี่ การขายเพื่อความก้าวหน้าทางเศรษฐกิจ ลักษณะของการขาย หนึ่ง มีความอิสระในงาน สอง มีความหลากหลายและความท้าทาย สาม มีความก้าวหน้า สี่ มีค่าตอบแทนที่มากพอและรางวัลที่ไม่เป็นตัวเงิน วัตถุประสงค์ในการจัดการขาย หนึ่ง เพื่อสร้างองค์กรโดยรวมการขายทั้งหมด สอง เพื่อให้พนักงานในระดับต่างๆนำไปปฏิบัติ และ สาม เพื่อกำหนดแนวทางในการเข้าพบของพนักงาน